สาธุเจ้าค่ะ ในการที่เรา มีครอบครัวมีคนที่รัก เราเนี่ยจะสามารถนำธรรมเข้าไปเยียวยาทั้งคนที่เรารักและตัวเราเองเพื่อนำพากันเจริญได้ เลยอยากกราบเรียนถามคุณแม่ชีวนิดาว่า มันจะสามารถไปช่วยเยียวยา ไปช่วยอุดรอยรั่วหรือทนุบำรุงหัวใจของคนที่อยู่ด้วยกันได้ยังไง จากผลของการปฏิบัติธรรมเจ้าคะ
ก็คือบาทฐานในการครองฆราวาสความรักที่ ไม่มีเหตุผล เหมือนกับแม่ พ่อแม่ที่รักลูก ความรักที่ไม่มีเหตุผล รักขอให้ได้รัก พอเกิดความรักกันและกันแล้วเนี่ย เราก็จะไปในทิศทางเดียวกันเหมือนไฟที่พระอาจารย์ท่าน เทศเสมอว่าเหมือนไฟที่หลอมเบ้าเดียวกันหลอมเป็นอันหนึ่งเดียวกันมีความรักความศรัทธาซึ่งกันและกัน คุยกันมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน สร้างเรือนแห่งธรรม เรือนวิวาแห่งธรรมเรือนหอแห่งธรรมก็คือเรือนใจสร้างด้วยความรัก สร้างด้วยความเข้าใจ เข้าใจยังไง เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่และเป็นอยู่ เข้าใจยังไงเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละ ให้เรามาเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนี้ เราเข้าใจเขานะ เราให้โอกาสเขานะ เราเมตตาเขานะ เราไปด้วยกันนะพอมันเกิดเป็นอันเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็เกิดความรู้ความเห็นที่ฉลาดถ้าเราทำบทบาทนี้มาใช้กับฆราวาสมาใช้ในครอบครัวเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะมีความสุข ความสุขตรงนี้นี่คือสามารถที่จะเป็นพลังด้วยนะเป็นความสุขไม่ใช่ความสุขชั่วคราวเป็นความสุขถาวรนิรันดรเลย เพราะว่าเราไม่ได้หวังว่าเอาหวังประโยชน์จากเนื้อจากหนังหรือว่าจากอะไรต่างๆสิ่งที่เป็นของที่จะมาภาวะข้างนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหตุผลเรื่องใจใจบริสุทธิ์ที่เราให้กันจริงๆด้วยความรักด้วยความศรัทธาที่เราให้กันและกันจริงๆไม่ได้หวัง อะไรหวังแต่ความหวังดีหวังดีจริงๆหวังดีล้วนๆที่มีให้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยจะอยู่ด้วยกันด้วยความมีความสุขทุกคนก็ครองกันด้วยความสุขเป็นความสุขแบบ สุขถาวรนิรันดรเจ้าค่ะ